สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับให้มันตัดได้ดีขึ้นนะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับ ก็สามารถ ยืดได้อย่างนี้ อันนี้นะครับมันก็จะเป็นการใส่ถ่านนะครับ ใส่ถ่าน 6 ก้อนนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมต่อเติมขึ้นมาใช้เป็นแบตลิโพ2เซลล์แทนนะครับ แล้วก็ตรงหัวตัดตรงใบตัดตรงนี้นะครับ เดิมๆเนี่ยมันให้มาเป็นสาย cable tie ครับ ก็คือมันใช้ cable tie เนี่ยในการตัด แล้วผมก็เลยลองเอาเอ็นตัดหญ้าที่สำหรับตัดหญ้าโดยเฉพาะนะครับมาลองใส่ดูมันก็ยังตัดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาลองใส่ใบพัดเครื่องบินให้มันดูครับ เป็นใบพัดเครื่องบินบังคับนะครับ ก็จะมาใส่แทนอย่างนี้ ที่ผมใช้เป็นใบพัดเครื่องบินนะครับ เพราะว่าเวลาผมไปเล่นเครื่องบินเนี่ย พอใบพัดเครื่องบินไปโดนหญ้าเนี่ย หญ้ามันขาดง่ายมากเลยนะครับ ผมก็เลยจะลองเอาใบพัดเครื่องบินเนี่ยมาลองใส่อันนี้ดูนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปทำกัน และนี่คือเครื่องตัดหญ้านะครับ ผมก็จะแกะไอ้ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะต่อเติมออกมาเองนะครับตรงสายไฟตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับ เป็นสวิตช์แบบกดติดปล่อยดับนะครับ ผมก็จะทำการบากแกนมอเตอร์ครับ เพื่อที่จะใส่ตัวล็อกใบพัดเข้าไป ไปครับ เดี๋ยวไปบากแกนกัน ผมก็จะใช้เครื่องตัดจิ๋วที่ทำเอาไว้ในคลิปก่อนสำหรับบากแกนนะครับ การบากเนี่ยบากเพื่อให้ตัวล็อกใบพัดเกาะอยู่กับตัวแกนมอเตอร์เป็นอย่างดีนะครับ มันจะไม่หลุดไปไหน ก็บากเสร็จแล้วนะครับ มาลองใส่ดู เดี๋ยวต้องขยายแกนมอเตอร์นะครับ มันหลวมไป ผมก็จะเอาท่อหดมาใส่ตรงแกนมอเตอร์นะครับ แกนมันจะได้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ให้ความร้อนนะครับ มันก็จะหด ลองเอาตัวล็อกใบพัดใส่เข้าไปดูครับ เมื่อใส่ได้แล้วก็ขันตัวหนอนเข้าไปเลยครับ มาลองเสียบแบตทดสอบกัน ก็ใช้ได้นะครับ มาดูที่ตัวฝาครอบกันบ้างครับ ลองเอามอเตอร์ใส่ไปดู ก็ตัวล็อกใบพัดมันก็จะติดตรงช่องนี้ครับ เดี๋ยวต้องขยายรู ก็เอามอเตอร์ใส่เข้าไปเลยครับ ผมก็จะติดมอเตอร์โดยใช้กาวร้อน จะใช้ cable tie รัดซ้ำเข้าไปนะครับ มันจะได้แน่นๆ มาดูที่ตัวใบพัดกันบ้างครับ ตัวใบพัดเนี่ยมันจะมีการบิดเพื่อให้เกิดลมนะครับ ผมก็จะใช้ไฟแช็กลนเพื่อปรับองศาของใบให้ตรงนะครับ เสร็จแล้วครับ มาลองทดสอบดู ใส่ด้ามจับให้เรียบร้อย ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ไปทดสอบกันเลยครับ ครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ในที่ที่มีหญ้าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ มาตัด หญ้าตรงนี้กัน แล้วก็จะ เสียบเข้าไป แล้วก็เปิดสวิตช์เลยครับ ผมจะเริ่มตัดจากไอ้ ตรงนี้ก่อนนะครับ ลองตัดตรงนี้ดูก่อน ก็ถือว่าตัดได้ดีทีเดียวเลยนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวไปลองลุยไอ้พวกนั้นกัน นี่ เดี๋ยวจะถ่าย before after ให้ดูนะครับ โอ้โห พัน ก็รู้สึกว่าไม้มันสั้นไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวต้องไปดัดแปลงให้มันก้านยาวขึ้นนะครับ นี่ครับก็ได้ไปเสริมแกนขึ้นมาครับด้วย ไม้เซลฟี่นะครับ ก็เป็นไม้เซลฟี่ที่แบบ มีความแข็งแรงนิดนึงนะครับ แล้วก็พันด้วยสกอตเทปนะครับ ทำง่ายๆเลยครับ นี่พันซะ เละเทะหมดเลย แล้วก็ ไอ้ตรงนี้นะครับก็ เป็นที่จับนะครับ มันจะเหมือนเครื่องตัดหญ้าของจริงนะครับ ก็คือ เนี่ยพอแกนมันยาวใช่ไหมเราต้องแบบจับแล้วมันเหนื่อย แล้วก็ต้องแบบมี อีกข้างหนึ่งนะครับ มาช่วยจับก็จะได้ ตัดง่ายขึ้นนะครับ มาแค่จับนี่ก็รู้สึกว่าน่าจะตัดดีขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวมาลองอีกรอบหนึ่ง ครับก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับ รู้สึกว่าแบตก็น่าจะใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวไปดูภาพก่อนและหลังกันเลยครับ ว่าพื้นที่ตรงนี้ก่อนเป็นยังไงหลังเป็นยังไงนะครับ ไปดูกัน ครับก็หลังจากดัดแปลงมานะครับ ก็ ตัดง่ายขึ้นดีครับเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ ก็สามารถตัดได้ หญ้าอ่อนนี่จะตัดง่ายครับ แต่ถ้าเกิดหญ้าแข็งขึ้นมาเนี่ยมันจะตัดยากนิดนึงนะครับ สังเกตจากในคลิปนะครับ เวลาตัดเนี่ยมันจะแบบ พอมันไปโดนหญ้าแข็งๆนะครับ มันก็จะ เหมือนมันจะชะลอนิดนึงนะครับ แล้วมันก็ตัดไม่ค่อยขาดด้วย ใครสนใจไอเดียเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ ก็สามารถไปทำเองได้ที่บ้านนะครับทำง่ายๆนะครับ ใช้ใบพัดเครื่องบินก็ตัดได้ดีเลยนะครับ ถ้าเกิดชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ